สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเว้าสู่ฟังช่องทางที่จะมาเล่าสู่กันฟังโดยภาษาไทยบ้านเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ในคลิปที่เราได้เว้าสู่ฟังเกี่ยวกับกฎหมายกับธรรมะนะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นสื่อช่องทางเก่านะครับ ซึ่ง ในช่องทางเก่าถ้าเกิดผู้ใดติดตามเนาะครับผมก็จะใส่ชื่อว่ากฎหมายกับธรรมะก็จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายใกล้ตัวเฮาแล้วก็ธรรมะคืออย่างครับคือธรรมชาติในตัวเฮา มนุษย์ทุกคนนะครับมีความต้องการคือกันคืออยากได้อยากมีอยากเป็นอยากสวยอยากรวยอยากเด่นอยากดังแต่ว่าแต่ละคนนั้นก็บ่สามารถที่จะ ได้อย่างที่เจ้าของต้องการนะครับทุกคนก็เลือกได้ใครอยากตายก็บ่อยากตายทุกคนก็ต้องตายนะครับเฮาอยากเจริญแต่ว่ามันก็ต้องมันก็มีเจริญแล้วก็มีเสื่อมนะครับตามเหตุปัจจัยของมันนะครับการมีกฎหมายก็คือ เป็นเครื่องมือนะเครื่องมือของแต่ละสังคมเพื่อที่จะสร้างให้ทุกคนเคารพหน้าที่เจ้าของเคารพสิทธิของผู้อื่นนะครับอันนี้ก็เป็นสาระในคลิปที่แล้วที่เล่าสู่กันฟังเว้าสู่กันฟังนะครับในคลิปนี้จะมาเล่าสู่ฟังเกี่ยวกับที่มาพอสังเขปของกฎหมายนะครับกฎหมายระบบกฎหมายบ้านเฮานะครับอ่าฝั่งทางซ้ายในอันรูปหมาสองตัวนี่ก็เป็นอ่าบ้านผมเองครับอ่าสิ่งที่อยากซื้อคืออย่างครับก็อยากซื้ออันเสาสองเสาครับนะครับ ลักษณะของโรมันนะครับอยากจะสื่อถึง จักรวรรดิ โรมันคือเสาสองต้นนี่แหละครับ <laughs> แต่ละคนอาจจะไปโฟกัสอยู่มาสองตัวนะครับ <laughs> ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นธรรมะคำสอนของท่านพุทธทาสท่านก็บอกว่าการกระทำของตนเองก็ยังไม่ได้ถูกใจตนเองเสมอไป นับประสาอะไร จากการกระทำของผู้อื่นอ่าก็คือว่าเออใจเฮาเฮายังบังคับบ่ได้เลยห้างเทื่อบ่อยากคิดหลายบ่อยากไปเครียดบ่อยากไปอ่าคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่มันก็ห้ามใจบ่ได้ครับ ขนาดว่าเฮายังห้ามใจเจ้าของบ่ได้นะครับห่างแต่คนอื่นเฮ็ดบ่ถูกใจเฮามันก็ห้ามบ่ได้เฮาก็โอ้สร้างเขาเถาะอืม เกิดเฮาสร้างเขาสร้างหัวได้มันก็สิใจเฮาก็บ่บ่เป็นทุกข์เฮาก็บ่ไปเดือดร้อนกับผู้อื่นผู้อื่นก็บ่ต้องมาเดือดร้อนกับเฮาเฮาก็บ่ต้องไปเดือดร้อนอ่าใช้กฎหมายไปบังคับผู้อื่นแม่นบ่ครับอ่าครับ แล้วก็หัวข้อกฎหมายและลักษณ์อักษรกฎหมายจารีตประเพณีเออเป็นจังใดเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าสู่ฟังพอสังเขปแล้วครับเพราะว่าเกิด ใส่เว้าเต็มๆนี่ก็สิหลายชั่วโมงครับอ่า เว้าถึงโรมันเนาะอืม เคยได้เบิ่งหนังกฎอ่าหนังเกี่ยวกับโรมันครับอ่าโรมันเป็นชนชาตินักรบครับอ่า ชนชาตินักรบ พอเพิ่นรบชนะมาครับเพิ่นก็จะมีการจับเชลยอ่ามาอยู่ในอ่าโรมันของเพิ่นนะครับในการบังคับใช้นะครับกฎหมายโรมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เพิ่นก็เอา จารีตประเพณีของเพิ่นนะครับอ่าบ่บ่แม่นกฎหมายจารีตเด้หมายถึงว่าจารีตประเพณีของโรมันนะครับมาใช้เป็นกฎหมาย แต่กฎหมายในสมัยนั้นเพิ่นจะมีการบังคับใช้กฎหมายเฉพาะในส่วนของประชาชนชาวโรมันเพิ่น ส่วนประชาชนชั้นล่างหรือพวกเชลยนี่เพิ่นก็บ่ได้เอาจารีตมาเขียนเป็นกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ชนชั้นล่างของโรมันนี่เพิ่นก็อาจจะถูกกดขี่ข่มเหงโดยบางที่ถูกบังคับใช้กฎหมายโดยที่ว่าอ้างกฎหมายที่เป็นประเพณีธรรมเนียมของโรมันนะครับเพราะนั้นแล้ว หลังจากนั้นต่อมาครับพอคนพลเมืองชนชั้นเชลยหรือว่าชนชั้น ถูกปกครองนี่ มีจำนวนหลายขึ้นเพิ่นก็เลยมีการเรียกร้องขอให้ มีกฎหมายลายลักษณ์อักษร ประเพณีของโรมันแล้วเอามาเขียนเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรเพื่อหยังครับเพื่อที่จะ คนที่ถูกบังคับจะได้รู้ว่าอ๋อข้อยเฮ็ดจั่งซี้เป็นความผิดอ่าคันข้อยรู้ว่าเฮ็ดแล้วว่าเป็นความผิดข้อยก็สิบ่เฮ็ด จนเกิด เป็นกฎหมายนะครับ กฎหมายสิบสองตัวครับเกิดขึ้นเมื่ออ่าสี่ อ่าสี่ร้อยห้าสิบปีก่อนคริสตกาลนะครับก็จะเป็นพัฒนาการหนึ่งของอ่ากฎหมายจัสติเนียนสู่อ่ากฎหมายระบบกฎหมายของ Civil Law นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาว่ากฎหมายอ่าลายลักษณ์อักษรนี่ครับส่วนหนึ่งก็เกิดมาจาก คนที่ถูกบังคับนะถูกกดขี่ข่มเหงครับก็เรียกร้องเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าข้อยเฮ็ดจั่งซี้เด้อ เป็นความผิดเจ้าต้องเขียนกฎหมายบอกข้อยล่วงหน้าบ่แม่นเจ้าสิมาอ้างอ้างนั่นอ้างนี้อ้างธรรมเนียมประเพณีของเจ้าที่ข้อยบ่รู้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาของกฎหมาย Civil Law นะครับ ส่วนกฎหมาย Common Law หรือกฎหมายจารีตประเพณี ที่ที่เขียนไว้นี่หมายถึงจารีตประเพณี Common Law ในในแบบของประเทศอังกฤษนะครับ เกิดขึ้นมาจาก หลังจาก การล่มสลายของอาณาจักรโรมันครับอาณาจักรโรมันที่ยิ่งใหญ่ครับก็ล่มสลายลงในคศหรือคริสต์ศักราชสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ เป็นช่วงที่ เดียวกันช่วงที่ศาสนาคริสต์เรืองอำนาจขึ้นมาเนื่องจากหยังครับเนื่องจากว่าหลังจากอาณาจักรโรมันที่ยิ่งใหญ่ล่มสลายครับ ประเทศต่างๆหรือว่าประชาชนต่างๆก็ขาดที่พึ่งครับเพิ่นก็เลย ศาสนาคริสต์ก็เป็นที่พึ่งเป็นที่ ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเป็นการนำมาซึ่ง แนวคิดของศาสนาคริสต์และ กฎหมายจารีตประเพณีก็นำส่วนหนึ่งของแนวคิดของกฎหมายธรรมชาติมานะครับมาประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็ สร้างระบบกฎหมายของเจ้าของขึ้นมาโดยการที่ถ้าเกิดมีปัญหาหยังเกิดขึ้นนะครับทาง อังกฤษเนี่ย เพิ่นจะส่งคณะผู้พิพากษาไปตัดสินในใน ดินแดนที่มีปัญหาแล้วเพิ่นก็จะนำแนวแนว คำพิพากษาแนวการตัดสินของ ศาลที่เกิดขึ้นในเรื่องนั้นข้อเท็จจริงนั้นครับมาเป็นแนวหลักในการพิจารณาหรือเพิ่นเอิ้นว่า precedent precedent ภาษา ก็เป็นหลักในการ พิจารณาตัดสินของกฎหมายจารีตประเพณีหรือกฎหมาย common law นะครับ อันนี้เป็นความแตกต่างนะครับ แต่บ่แม่นว่ากฎหมายจารีตประเพณีจะจะมีการใส่ลายลักษณ์อักษรครับมีคือกันครับ แต่ว่าเพิ่นแค่แค่ว่าเพิ่นเน้น แนวคำพิพากษาของของศาลที่เคยตัดสินในเรื่องนั้นเป็นบรรทัดฐานมาก่อนครับอันนี้ก็เป็นที่มาคร่าวๆครับนะส่วนประเทศไทยเฮานะครับ ในช่วงสมัย รัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าครับก็เป็นช่วงที่ ประเทศทางตะวันตกก็คือฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษนี่แหละครับ เพิ่นกลับมาล่าอาณานิคมแถวๆบ้านเฮานะครับเพิ่นก็มาติว่ากฎหมายบ้านเฮานี่ล้าหลังบ่ทันสมัยโดยเฉพาะอาการสืบพยานนะครับก็มีการดำน้ำลุยไฟอยู่นะครับเพราะนั้นแล้วเพื่อที่จะป้องกัน ข้อติของเพิ่นครับ สมัยรัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านก็เลยส่งนักกฎหมายไปศึกษากฎหมายก็แรกๆก็ต้องกลับไปศึกษากฎหมาย common law อยู่ประเทศอังกฤษนะครับก็มีอิทธิพลกับกฎหมายบ้านเฮานะครับอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วพระองค์ท่านนะครับรัชกาลที่ห้าพระองค์ท่านก็ตัดสินใจที่จะใช้ระบบกฎหมายแบบ civil law หรือระบบลายลักษณ์อักษรเพราะนั้นแล้วกฎหมายบ้านเฮาก็เลยมีสองระบบกฎหมายนะครับคือโดยรูปแบบแล้วก็จะเป็นระบบกฎหมายแบบลายลักษณ์อักษรหรือว่า civil law แต่ว่า ก็แฝงไปด้วยแนวคิด แนวคิดทาง ปฏิบัตินำของจารีตประเพณีก็คือมีสองมีสองสองหลักแนวคิดนำกันคือทั้ง civil law ทั้ง common law นะครับแต่ว่าหลักๆเราจะไป civil law หลายกว่าเพราะว่าโดยรูปแบบก็คือว่าเฮาใช้ระบบประมวลกฎหมาย สังเกตบ่ครับว่า ทุกอย่างในบ้านเฮานี่มันต้องมีกฎหมายบัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษรตั้งแต่เกิดจนตาย ก็คือใส่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับบุคคลเกิดก็มีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสิบห้าก็ระบุไว้นะครับตายก็ยังมีบอกเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะครับนอกจากนี้ก็ยังไม่มีพระราชบัญญัติต่างๆหลายๆครับเป็นเป็นพันเพราะว่าน่าจะเป็นหมื่นไปเด้พระราชบัญญัติในบ้านเฮานะครับอันนี้ก็เป็น ที่มาที่ไปคร่าวๆเนาะอันนี้ต้องบอกสู่ว่าคร่าวๆถ้าเกิดเอารายละเอียดนี้ใช้เวลาโดนครับผม นะครับกับ ส่งท้ายเนาะว่า ช่วงปลายปีที่เราก็จะมีข่าวเกี่ยวกับ การบังคับใช้กฎหมายนะครับหลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะมันยุติธรรมบ่ยุติธรรมครับความยุติธรรมมันอยู่ไสครับความยุติธรรมโดยส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็อยู่ที่ความความพอใจ ความพอใจของผู้ที่ได้รับนะครับถ้าเกิดผู้ได้รับ พอใจกับมองอ้อยุติธรรมแล้วถ้าเกิดบ่พอใจก็ว่าบ่ยุติธรรมเพราะนั้นเรา หน้าที่หลักของนักกฎหมายครับก็คือจะให้เหตุผล จะให้เหตุผลได้จังใดว่าอ้อสิ่งที่ เกิดขึ้นนี้ มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามี อิหยังเป็น เป็นเหตุปัจจัยนะครับ เมื่อมีเหตุผลเป็นเหตุปัจจัยมาสนับสนุนหรือว่ามาอธิบายได้แล้วนะครับ อันนั้นก็คือ ก็คือความยุติธรรมในรูปแบบของกฎหมายนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ได้ดังใจเฮาเฮาก็เบิ่ง หลักเบิ่งเหตุเบิ่งที่มาเบิ่งเหตุผลนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเฮาจะเอาอิหยังถูกต้องตามใจเฮาทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้สังคมมันก็อยู่บ่ได้นะครับเพราะในเราช่องทางนี้ก็จะมา เว้าสู่ฟังเกี่ยวกับที่มาที่ไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังน่าสนใจติดตาม คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้นะครับขอฝากไว้เนาะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีเหตุปัจจัยแล้วก็ในเมื่อเฮาอยู่ในสังคมเฮาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผม เฮาก็จะได้มีชีวิตอย่างมีความสุขครับอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับผมสวัสดีครับผม